กินกาแฟขนมเรามีขนมมาจากบัตรขนมมาจากบัตรนั่นให้ตืนเทียนดู่ะ ขนมมาจากบ้านกด <un Enough> <Trustee> คอกัะหอมูรุดขอกัะพุ่มปักคอกัอะอขันท่อคาเฟ่ได้เคลื่อนมีกวยแขกพร้อมได้ ที่แม่ก็จะกินขนมครกตัวขนมตาลสังขยาฟักทองก็จะให้คุเพรี้กับกนขนมเคก้กขนมเค้กเออฉันมีแค่วดมะปราศก็กครูเลยเนสต้าหอยอีงะซูนเซนฟิวต้อนคอมมานีเย่ย สิบสี่จุดเก่าแต่วันหนาตะไนว่าสิไปหาไว้เป็นไปสั่นเฮ้ยเยาลุมวัาตั้แต่ว่าหัดทีดผอมฮโอ้ยมันว่าฟอร์ซิท์เดนโซ่ต้นไม้จันโยไทยคอไก่ดอกแดนฝรั่งคอก่ เสียพักเท่งให้เพื่อนนี่แต่กินขนมตาลฮ้อเฮ็ดฮ้อนเฮ็ดหมดเหมือนแรงหน้าลีก็สำสเว้นบูด้ยัตตสวััดิเป็นดมก้จ้ะ ดีฟ้าทั้งบ้านนอนเล้าหน,น,น่าแหละปื้อเพือน้ตาลใส่นมแมวบ้องขันเห็นแดดออกแล้วว่าสิเเพี่ยนสูตรไปซื้อของก็ได้ว่าเอ๊ะกินกาแฟาก่อน rồi cà phê gì đâu ếp thịt củ cà ta nấm khốc mít cà กากันชาวีรลดดอกจินเตยกบ้าวสบ้าพอมอรอน้นซูนความมาแดดบ้างเหรอทำวบร่างก,ก็ต้นสูาร้อทำที่ฟอร์เวเลย่ทำัลูก,กับมาหมู่บ้านเห็นงานเลยบเฮ็ดงานเลยเฮ็นย่สองเหามแน่งเฮ็ดย่ำใบรลางเขางานใบสอง คนโซลแค่เราดิเซนก็ไดอินเตอร์วินฟุตบอลวันนี้สองสามเนาะฟุตบอลเตะเสียไปแฉมหนึ่งสกอร์ตูแล้วเตะตัวฟุตบอลอืมสอว่าจะน้องซึ่งริงเด้อหรือซีรั่ Tog jag det här till dig? Till mig, så. jag. Ja. Vem din? du har nån. Mm -hmm. Som kände en som sa, hade sagt till en kompis som inte var där. Som tittade på TVn. Mm -hmm. och sa ja, sa, så, ja, jag såg Togga, stod det. Smakade äckligt. Bok henne. <här> du har ju uh, bekanta härifrån. Jaha. Torgny känner ju inte igen honom. Men det var det någon som kände igen honom. De hade ringt den där kompisen och sa, du står bredvid Torgny nu. Mm -hmm. ขนม่อนมนซิม mm, De, ันแสบแฮสมยอกยาดูสมอกยินตะสวให้ต <som an S 2> <sp> ่ดูฮอเรีงนพรตาเมียนหันสมลกับิ่งวินดินเฟียนคันยินตะกุชันดูหอเยนาะทิ้งหันสมกลอกกับวินเย็นสดุสมบสิะ Han rev för han inte få klart. Nej, men han trodde att det var klart, men nu vart det ju annat. Jaha. Uh -huh. vart du inte godkänt ändå. Men då pratade jag med Ja. Uh -huh. så han sa han så här, ja men det tar lite tid att gå igenom Okej. Uh -huh. Så jag ska ju dit på fredag. Först ska ju du till sjukhuset. Uh -huh. Ja, i veckan. Ja. ฉันฟังแคเดกตกใจฮันฉัว่าเด็กทั้งหยว่ไอ้ยายนเบียดว่าฮันเวียบ่เว้นกณฑเฟียนวินินเต็ก็ทินบีสิเตอรบสิเตอกอินเดกุ้ยนเซ็นที่ละบอบกักทินงฮันนีเย็นเย็นละหลงเวกไม่ได้เล่าเรื่องว่าเจ้าโทษไปบอกกันคนจะเขาเห็นเรดหรือยังว่ามันผิดอยู่มองใด เอาไปตัวแล้วมันหมอผ่านรอบสองนะมัน,นจะเด้ไปอีกรอบสามอาทิตย์นี้ไม่น้อยไปพบหมอคุยเรื่องยามันมันมันสุกเกามุ่งเกามุ่งสิบหาเสร็จจากเกามุ่งสิบหากัไปก็ไล่อีกไปมองเฮ็ดรถนะ่ะเขาเลยบอกว่าจะบอกเขาไปมองในโมอผ่าน ไ่จุ่มมาใครว่าอยากไปนั่นกไก่พัฒนาะเห็นว่าเพิ่นบอกเขาแล้วครับอ๋ขอข้อคันทั่วบอลโกแฮมเฟอร์ชเมียแท่งว่าฝฟอรฮันย์เอวความอุดฟันแวะเกิดความหิน,นลีลาบอลเช่นความละอ,อ๋อ ตัแต้วมนตรงนมันคือยากระบาดไม่แถวมาท่นแต่ท่าไปเอามันใบสองเังหน่อยโรงเรียนพอดีไม่ครับ่อืมกับยข้นมาเยกัีอนอาบลเลย ฮอลีกิโนแตสุดียบ้รอะนะออหบลีแทบพี่นองขนุนแห้งแทบกินกล้วยแคบกันมู่บ้านหนึ่งมีสามตนหมู่บ้านนี่กินไปมันเป็นมั่นมื่อนี้มเป็นกล้วย เออแน่เห็นแล้วด้วย,วยมื่อวานเมื่อไหร่กินไปเป็นเป็นมันมันทอดมานอนซืฟอที่ละอืมเนี่ยเบ็ดตเลยม, <c oughs> มันผักชีเมตไปท่างเงินเนาะอ๋อน้กระดด Ja. Det skulle ju bli lite bättre. Mm. Men det är ju 14 grader nu. Det är mycket för att vara den här tiden på året. Jag kan pissa även. Jag vill äta pizza. Ikväll? Mm. Jag vill äta kebab. Kebabpizza? Mm. ชุดปะบปลาเอ็นโอ้ซื้อทานหนึ่งกินน้ำกันโมเด็งอยากจะกินได้เพิ่มเกินสองแ่นหน่อยเ้นต์ดมเสียเลยเส้นต์ดมหอมเอเกซ์ลิ่นน่บูเลยจะตะสวัสด บ้านไม่เงี้ยหน่อยนะมืดฝนแนมเข้าไปในเมืองแดดจ้จาเดีวใส่เบิงมาเบิงเมื่อเบืองเมื่อเบิองนั่นเห็นบ่มมันไม่น่อยมืดฝนในเมืองนะแดดจ้าฝนะเลยตึกเขา้าไปแดดแกนแปลงอยู่เห็นบ่แปลกแค่ยังไ่ม